อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin และครูโด่งchannel ครับผมอย่างที่เคยบอกนะครับครูโด่ง Coin และครูโด่งchannel จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบของสะสมนะครับ บางครั้งก็จะมีการรับซื้อเหรียญกระสาบเข้ามาบ้าง และที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือครูโด่งจะ มีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ทราบข้อมูลโดยทั่วๆกันนะครับว่าปัจจุบันนี้ราคาเหรียญนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เผื่อที่จะมีเหรียญอยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ1บาทของในหลวงรัชกาลที่9ทั้ง6เหรียญนี้นะครับ6เหรียญ3พ.ศ.ครูโด่งใช้คำว่า3พ.ศ.นะครับ6เหรียญ3พ.ศ.นี้ครูโด่งมองว่าเป็นอีก3พ.ศ.ที่น่าจะมีอนาคตดีเพราะว่ามีการพูดคุยกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ3พ.ศ.นี้ นอกจากเหรียญปีพุทธศักราช2529แล้ว6เหรียญ3พ.ศ.นี้น่าจะมีราคาแต่ว่าก็ด้วย ปัจจัยอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆพี่น้องลองรับฟังให้จบนะครับครูโด่งเชื่อว่าเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ได้พูดถึงเหรียญ Error Coin เหรียญพระเศียรตรงหรือว่าเหรียญพระเศียรสลับหรือว่าเหรียญปั๊มอะไรนะครับเป็นเหรียญพศปกติเลยไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเข้ามาดูเหรียญแรกพศแรกเลยสำหรับเหรียญ1บาทของในหลวงรัชกาลที่9เหรียญแรกพศแรกนี้นะครับที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญ1บาทปีพุทธศักราช2536ทั้ง2เหรียญนี้นะครับ ทั้ง2เหรียญนี้2เหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตปี 2536 นะครับผลิตมากถึง 235,623,000 3,000 เหรียญถือว่าผลิตเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับพ.ศ.นี้แต่พ.ศ.นี้ตาม ในพจนานุกรมของการสะสมเหรียญนะครับ มีการแจ้งว่ามีการผลิตออกมาอยู่2บล็อกนะครับปี 2536 นี่มีอยู่2บล็อกก็คือเราจะเรียกกันว่าเหรียญ1บาทบล็อกเล็กและบล็อกใหญ่6เล็กนะครับเป็น6ม้วนเล็กและ6ม้วนใหญ่เดี๋ยวครูโด่งชี้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เห็นชัดๆดีกว่านะครับ นี่วันนี้ครูโด่งเอาตัวอย่างของจริงมาให้ดูทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าจะได้เข้าใจกันได้ง่ายนะครับดูนะครับดูเลข6อย่างเดียวนะครับนี่เลข6นะครับ36สังเกตดูเลข6นะครับ นี่ครับ6ตัวแรกที่อยู่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็คือ6ม้วนเล็กนะครับอันนี้6ม้วนเล็ก แล้วก็6ม้วนใหญ่เห็นไหมครับนี่คือชัดเจนเลยนะครับ เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับสำหรับ6ม้วนเล็กหรือ6ม้วนใหญ่ที่มีราคาสูงกว่ากันเนี่ยในหนังสือแจ้งว่าที่มีการประเมินราคานะครับ6ม้วนเล็กนี่จะหาได้ยากกว่า ผลิตออกมานี่200กว่าล้านเหรียญก็จริงแต่ว่าพบเจอ6ม้วนเล็กแบบนี้ได้น้อยกว่าเพราะฉะนั้นราคาเหรียญตรงนี้มีโอกาสสูงกว่าสมัยก่อนตอนที่เขาเริ่มเล่นกันใหม่ๆนะครับเหรียญนี้มาถ้าเป็นเหรียญ UNC นี่หลักร้อยเลยนะครับปัจจุบันนี้ถึงแม้เหรียญ2เหรียญนี้ยังไม่มีราคาแต่ว่าเป็นเหรียญที่มีอนาคตดีนะครับ6ม้วนเล็กแล้วก็6ม้วนใหญ่ วันนี้ก็เลยนำของจริงมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูเลยนะครับนี่คือ6ม้วนเล็กและ6ม้วนใหญ่ ของจริงเลยนะครับ ถ้าเจอเก็บเอาไว้ ครูโด่งยังเชื่อว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9ถ้าเกิดหมดจากระบบหมุนเวียนแล้วเนี่ยยังไงมีราคาสูงขึ้นแน่นอนนี่คือเหรียญพ.ศ.แรกนะครับ2เหรียญพ.ศ.แรกนะครับ2536ครับเดี๋ยวเรามาดูอีก1พ.ศ.นะครับก็คือ2เหรียญนี้สำหรับ2เหรียญนี้ก็เป็นอีก2เหรียญ1พ.ศ.นะครับที่ ลักษณะเดียวกัน ก็คือจะเป็นปีพุทธศักราช2546สำหรับเหรียญปี 2546 นะครับ จำนวนการผลิตเนี่ยถือว่าเยอะอีกเช่นเดียวกันนะครับ 236,533,000 เหรียญถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เหรียญนี้ก็มี2บล็อกอีกเช่นเดียวกัน นี่นะครับผม ด้านหน้านี่เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนี่คือด้านหลังนะครับ เดี๋ยวชี้ให้เห็นอีกเช่นเดียวกันเอาของจริงมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องดูจะได้เข้าใจได้ง่ายนะครับ6ม้วนเล็กแล้วก็6ม้วนใหญ่เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้จะเป็น6ม้วนเล็กนะครับเห็นไหมครับ บริเวณเลข6นี่จะห่างนะครับ6ม้วนใหญ่ก็ตรงนี้ก็จะชิดกันนะครับเห็นไหมเอ่ย นี่วันนี้เอามาให้ดูเห็นชัดๆเลยนะครับ6ม้วนเล็กแล้วก็6ม้วนใหญ่ นี่สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหมือนกับปี36อีกเช่นเดียวกันนะครับก็คือน่าสะสมเพราะว่าเหรียญ1บาทเนี่ยต้องยอมรับว่าผลิตออกมาบางพศนี่เกือบพันล้านเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะมีราคาสูงขึ้นมาจริงๆต้องใช้เวลานานแต่เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บเหรียญที่มีความพิเศษนะครับเหรียญ 2546 มี2บล็อกอีกเช่นเดียวกันนะครับก็คือม้วนเล็กและม้วนใหญ่นี่ก็คือ2พศที่ครูโด่งให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับนี่ครับผม 2536 และ 2546 ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งพศนะครับก็คือพศนี้ สำหรับพศนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันมากเท่าไหร่แต่ครูโด่งก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องถ้าเจอพศนี้ก็เก็บเอาไว้นะครับเพราะพศนี้ก็มีความพิเศษอีกเช่นเดียวกันพศนี้จะเป็นพศนี้นะครับผม พุทธศักราช 2549 นะครับ เหรียญ1บาทปีพุทธศักราช 2549 ถือว่าผลิตออกมาเยอะนะครับ778 ล้าน 61,000 เหรียญถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ทำไมครูโด่งอยากให้เก็บอยากจะบอกเพื่อนๆพี่น้องนะครับเหรียญพศนี้ก็มี2บล็อกนะครับ2บล็อกอีกเช่นเดียวกันก็คือจะมีบล็อกพระเศียรเล็กและบล็อกพระเศียรใหญ่เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตวางนะครับเพื่อขยายให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้ดูเห็นชัดๆนะครับว่าบล็อกเป็นยังไงนะครับเนี่ยนะครับนี่เริ่มจะเห็นแล้ว 2504 นี่ครับ2549นะครับ2549ด้านซ้ายมือเพื่อนๆว่าเป็นบล็อกอะไรเอ่ย ด้านซ้ายมือนี่เป็นบล็อกพระเศียรเล็กนะครับแล้วก็ด้านขวามือเป็นบล็อกพระเศียรใหญ่เพื่อนๆแยกออกได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวทิ้งไว้ให้แป๊บหนึ่ง ครูโด่งเฉลยเลยนะครับ สังเกตไหมครับนี่บริเวณ พระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย จะมีลักษณะคือ ผอมกว่าส่วนบล็อกพระเศียรใหญ่จะมีความอิ่มเอิบใน พระเศียรมากกว่า นี่ครับผมแล้วอีกจุดหนึ่งที่พอจะดูได้นะครับ สระอิกับมอม้านี่จะค่อนข้างชิดกันนะครับส่วนพระเศียรเล็กสระอิกับมอม้านี่จะห่างกันเห็นไหมครับ เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 เหรียญ1บาทนะครับ ที่มีอยู่2บล็อก จริงๆเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดอยู่4พ.ศ.นะครับก็คือพ.ศ. 1ก็คือ 2529 ที่มีช่อฟ้าสั้นแล้วช่อฟ้ายาวแล้วที่เพื่อนๆเห็นนี่อีกเช่นเดียวกันนะครับ 2549 ที่มีพระพักเล็กพระเศียรเล็กหรือว่าพระเศียรใหญ่ที่เขาเรียกกันนะครับ นี่คือทั้ง3พ.ศ.ที่ครูโด่งจะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เอาแบบให้เห็นจะๆเลยคือปีพ.ศ. 2536 และ 2546 และ 2549 ถ้าเจอครูโด่งมองว่ายังไม่ต้องไปคัดอะไรเลยนะครับ เก็บเอาไว้เลยแต่ว่าถ้าเกิดจำเป็นจะต้องใช้จริงๆก็คัดเลือกพ.ศ.อื่นๆเอามาไว้นะครับเพราะว่าครูโด่งมองว่า3พ.ศ.นี้จะไปเหมือนกับ 2529 คือมี2บล็อกก็คือช่อฟ้าสั้นและช่อฟ้ายาวครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าพอจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้บ้าง ถ้าเจออย่าใช้นะครับเก็บเอาไว้ นี่ครับอันนี้ยังถือว่าเห็นชัดเจนนะครับนี่6เล็กและ6ใหญ่ม้วนเล็กม้วนใหญ่นะครับครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับดูแลสุขภาพด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีมีความสุขขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
It's you, yeah, boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.